แล้วคณะมึงเนี่ยคณะอะไรจะมาไล่คนนู้นออกแล้วจะต้องมาฟังมึงเป็นเหี้ยอะไรต้องฟังมึงไอ้ ไอ้เหี้ยแล้วคนอย่างมึงมันใครเชื่อมึง
The dangerous
ไอ้จตุพร
to the groups that we're dealing with now.
ไอ้ ทำไมอ่ะ ก็ก็บอกกันแล้วไงฮะ
ครับ
ถึงเวลาพอตัวเองหลุดจากข้อก็ทำเป็นเก่งกันนะแต่เปล่าแล้วครับเดี๋ยวดูฮะ หัวเราะทีหลังดังกว่าคุณเคยเห็นไหม เดี๋ยวมาทีหลังดังกว่า นะครับและคนที่ตกฝันเปียกรู้จักฝันเปียกไหม เทวดาตกสวรรค์ทั้งหลายก็ฝันเปียก ก็บอกว่าคนเหี้ยมันเยอะพายุมาลงที่เหี้ยไง
เออ
แค่กระจุกหมอยหมาโอ้ยทำเสียงดังเสียงดังแล้วถามก่อนไอ้เหี้ยจตุพรพรหมพันธ์มึงเอากฎหมายอะไรฮะจะมาไล่ตระกูลชินวัตร มึงเอากฎหมายที่เหี้ยที่ไหนของมึงฮะ มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นคอมมิวนิสต์เหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เขามีรัฐธรรมนูญเขามีอะไรไม่ใช่พวกมึงออกมาจะไล่จากตระกูลนี้ตระกูลนี้เป็นเหี้ยอะไรครับ
อืม
เดี๋ยวฮะเสื้อแดงทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวดูฮะอะไรเปลี่ยนเสื้อแดงจะมาไล่เหี้ยจตุพรเนี่ย ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเสื้อแดงเนี่ยแหละครับเดี๋ยวคนเสื้อแดงจะมาไล่มึงไอ้สัตว์จตุพร ไอ้เหี้ย นี่เขาอุตส่าห์ไม่อยากจะตอแยกับมึงเลยนะวันแหมวันนี้จะตอแยโอ้โหจะออกมาไล่ทักษิณระบอบทักสงทักษิณ เขาระบอบอะไรล่ะครับคนเขาเลือกมาสิบล้านกว่าเสียง แหมทำเป็นมึงยิ่งใหญ่มาจากไหนไอ้สัตว์กูถามดิไอ้จตุพรพรหมพันธ์มึงใหญ่มาจากไหน มึงเป็นใครไอ้เหี้ยอย่างดีก็ขี้คุกไอ้สัตว์ หลอกคนเสื้อแดงไปตายแล้วก็ไปติดคุกแทนคนเสื้อแดงแต่ก็ได้รับสิ่งที่ตอบแทนมาเยอะแยะแต่วันนี้ก็บอกแล้วไงฮะไม่รักษาไว้หมดตัว ไอ้สันดาน แม
ใครไม่รู้เข้ามาเนี่ยนะรู้สึกว่าแหมครับคนอื่นเป็นคนคนอื่นเป็นได้หมดแม้กระทั่งพรรคน้ำเงิน
่ เออ
อนุทินเป็นก็ไม่ติด
เออ
นะครับแต่ว่าพรรคเพื่อไทยนะครับใครมาเป็นไม่ได้ครับ
เออทำไมเหรอ
ตรง
ไปหนักหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงไงล่ะไอ้เหี้ย
สสเขา
ไปหนักหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ
เป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วคณะมึงเนี่ยคณะอะไรจะมาไล่คนนู้นออกแล้วจะต้องมาฟังมึงเป็นเหี้ยอะไรต้องฟังมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วคนอย่างมึงมันใครเชื่อมึง ไอ้จตุพร ไอ้สัตว์ ทำไมอ่ะก็สื่อมันงาบเงินกันอยู่ได้เงินได้ทองเล็กๆน้อยๆไอ้เหี้ย อ่ะอุดมการณ์แม่งก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนตั้งแต่นะแล้ววันนี้เห็นไหมพอพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นแล้วมันมันก็ไม่รู้มีข่าวอะไรมาเล่นแล้วหมดแล้ว มันก็ไม่รู้อะไรจะไปชมไปชมมาอนุทินก็ชมมากไม่ได้เพราะว่าโดนเยอะ จะไปชมนู่นก็ชมมากไม่ได้แต่นี่มันจะไปทางไหนอ่ะ อ้าวมึงเชียร์ใครเอาเชียร์ส้มเชียร์ไปดิ อยากเชียร์ส้มเชียร์ไปดิ แต่คนวันเนี้ย คนทั่วไปที่ผมไปดูไปเลยไหนเขาบอกเห็นใจพรรคเพื่อไทยใจเขาบอกยังไงเขาก็เลือกพรรคเพื่อไทย
ครับ
เพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยก็บอกเขาทำตามครรลองมีอดิเดชนายกอีกหนึ่ง แต่พรรคประชาชนไม่มีไอ้หนูมีคนเดียวก็คือไอ้หนูแต่วันนี้คดีเต็มหมดเอาที่ จะสนับสนุนพวกอ่าคล้ายๆโจรหรือเปล่า คล้ายๆนะต้องมองก่อนเดี๋ยวไปว่าเขาไม่ได้ เพราะวันนี้งาบเขากระโดงก็ยังไม่ตัดสินอ่าหัวสวก็ยังไม่ตัดสินแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละครับ แม่ ก็บอกแล้วไง สิ่งที่คนเห็นกันตอนเนี้ย ทุกคนนะเขารู้หมดแล้วว่าคืออะไร แต่ผมบอกคนที่เสียใจก็บอกเสียใจแค่วันเดียวแต่ผมเฉยๆนะ เพราะเรารู้ก่อนเราอยู่ในวงการสื่อเรารู้อยู่แล้ว
ครับ
ทำสบายๆแล้วเดี๋ยวมาแก้ไขใหม่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ถ้าเพื่อไทยจะเป็นฝ่ายค้านผมยังไม่ว่าเลยนะ
อืม
แล้วจัดหนักจัดเต็มเปิดแผลแม่งให้หมดเปิดแม่งให้หมด น้ำย่อน้ำมงถ้าเป็นฝ่ายค้านแต่ผมกลัวว่าเพื่อไทยจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านเด็กกลัวจะเป็นรัฐบาลต่อนี่ดิ
อืม
ผมกลัวอย่างนี้ ผมอะนะ
พวกเรารับได้
ผมไม่มายหรอกครับวันนี้เราเป็นรัฐบาลมาก่อนแล้วทุกอย่างมันมันมันไม่มายหรอก นะฮะไม่มายเราว่าจะกลับมาเป็นหรือไม่มาเป็นแต่เพียงวันนี้ก็จะดูว่าดูน้ำหน้าอย่างคนนะ ว่าคุณจะรับเป็นคนดีอยู่ตรงกลางเพื่อจะเอาคะแนนเสียงตัวเองเอาเลยครับวันนี้เล่นให้เต็มที่ฮะ ขนาดเมื่อวานไปคุณภูมิธรรมไปฮะดูดูด้อมส้มเห็นไหมนั่นก็หลุดมาจากแดงนะมายืนด่า นะ คือคนประเภทนี้ก็บอกแล้วไงครับ แดกแดงไปแล้วพอแดกแดงเกินแล้วไปแดกส้มเข้าไปอีกแดกเข้าไปแต่นี้เพี้ยนเลย ก็ดูต่อไปฮะ ถ้าวันนี้เขาจะฆ่าตัวตายก็เรื่องของเขา <coughs> ผมคนหนึ่งแหละ เป็นเสื้อแดงผมจะไม่ร้องขอกับพวกส้มเลย ผมพูดง่ายๆเลย ผมจะไม่มีทางฮะ คนเสื้อแดงอย่างผมไม่มีทาง แต่ถ้าเขาส้มคิดไม่ได้ก็ไม่รู้ แต่ถ้าคิดได้คุณจับเพื่อประเทศชาติก็เรื่องอันนั้นเป็นเรื่องดีของคุณคุณจะมองอนาคตว่าใครจะเลือกคุณอีกไหม แต่เพื่อไทยวันนี้ไม่ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
ครับ
ทุกอย่างเสมอตัวเพราะเป็นมาแล้วนายกสองคนก็โดนก็โดนถอดออก เหลือท่านชัยเกษมอีกคนก็ตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ แต่คนอื่นไม่มีแล้วคุณไม่มีคุณจะไปจับมือกับโจร จะไปจับมือกับไอ้ฮุนเซนไอ้เขมรน้อย ซึ่งวันนี้วางแผนกันมาหมดก็เห็นกันชัดๆแล้วก็เดากันได้แล้วล่ะว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นไปได้แล้ว ก็บอกแล้วครับวันนี้มันมีอยู่สองพรรคใหญ่เท่านั้นแหละครับขั้วเนี่ย ถ้าวันนี้พรรคประชาชนเข้ามาก็ร่วมพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนตกลงกันได้มันก็จบประเทศก็เดินหน้า และพรรคประชาชนก็จะได้มีประวัติศาสตร์ว่ามาเป็นฝ่ายซีกรัฐบาล ถึงจะไม่มีนายกก็พรรคประชาชนก็มีรองนายกก็เป็นได้ใครอยากเป็นอะไรก็ทำแล้วก็มาร่วมกันนะแก้ไขรัฐธรรมนูญกันให้เสร็จให้จบ โดยบอกแล้วครับเขาก็โดงต้องเอาคืนให้แผ่นดิน วัวสวที่ทำคุณไม่เจ็บแล้วฮะ แล้วคุณคิดว่าจะเอาสวนี้ไว้แล้วงวดหน้าก็จะโหวตให้คุณ หรือว่าคุณมั่นใจว่าคุณจะได้มาอันดับหนึ่งอีก อย่าลืมนะ การเมืองไทยอนาคตมันไม่แน่นอนไม่มีใครเดาออกได้
ครับ
นะครับสถานการณ์จะสร้างวีรบุรุษสถานการณ์จะสร้างฮีโร่เรายังไม่รู้อีกปีกว่าๆหรือเกือบสองปี ปีเจ็ดสิบ สิ่งที่มันจะเกิดกับประเทศไทยเราก็ไม่รู้คืออะไรก็เท่านั้นเอง แต่เอาวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้คุณคิดดูก็แล้วกันว่าทางออกประเทศไทยมีถ้าคุณจะปิดทางก็ปิดไป เพื่อไทยจะเป็นฝ่ายค้านก็เป็นได้ แล้วก็งานนี้ก็เต็มที่เหมือนกัน นะครับเพราะมันเหลือแค่ปีกว่าๆคุณเอาเถอะครับ
เออ
แต่จำไว้อย่างนะ ถ้าคุณเป็นแล้วจับมือแล้วเขากระโดงคุณยอมกันนะให้คนงาบเขางาบป่าแล้วคุณจะชิบหายผมบอกให้ คุณจะชิบหาย
ไม่ มันเป็นได้ไม่ได้ไง
ขนาดคุณคุณเศรษฐาจำได้ไหมแต่แต่งตั้งแล้วเป็นรัฐมนตรีแค่เซ็นชื่อกิ๊กเดียวก็หลุด คุณอุ๊งอิ๊งโทรศัพท์ไปหาไอ้เหี้ยวุนเซนไอ้วุนเซนหักหลังก็หลุด แล้วคนที่งาบเขากระโดงมีชื่อในทะเบียนบ้านอยู่งั้นเขากระโดงอย่างนั้นมึงไม่หลุดให้แม่มันรู้ไป ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัตว์แล้วก็นั่งกันอยู่นะหัวทั้งสนามอ่าแล้วมีสนามบินของตัวเองที่เขาใหญ่ ก็ให้แม่มันรู้ไปที่งามนะลานจอดเครื่องบินน่ะ
เออ
เออก็ดูเอาสิครับไอ้เหี้ยจะช่วยกันยังไง ขนเหี้ยอะไรมันขนไม่ทันเลยไอ้เหี้ยอัฒจันทร์มันจะขนได้ยังไงล่ะไอ้สัตว์ เหี้ย สนามบินมึงจะขนได้ยังไงล่ะไอ้เหี้ย ปูนนักแต้งทั้งสนาม คนพวกนี้ไม่รู้สันดานเขาเหรอมีเหรอจะทำลายตัวเองว่าทุบหม้อข้าวตัวเองไม่มีทางแม่งเคี้ยวจะตายพวกนี้
เออ
โดแล้วคบกับพวกเคี้ยวด้วยกันแหมยังไม่ทันอะไรเลยยังมีข่าวออกมาคนนี้จะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะโดเรมอน โดเรมอนเดินแบบโดเรมอนจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมส่วนพรรคใหม่ที่เข้ามาคนนี้จะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
อืม
อยากจะมาเป็นอยากจะเป็นกันบ้านเมืองก็ชิบหายหมดดีเอาแต่เหี้ยทั้งนั้น เห็นไหมแล้วคนอยากเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็ดูเอาสิครับสารรูปแต่ละคนมาเข้ามาโอ้โหกู แล้วผมถามมาจากพรรคประชาชนเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะโหวตให้กับอนุทินเป็นนายกแล้วคุณไม่ขอรับตำแหน่งแล้วคุณจะโหวตทำลิงอะไรล่ะครับ
ครับ
คุณก็อยู่เฉยๆไปสิคุณจะไปโหวตเชียร์พวกนั้นทำไมล่ะ ถ้าคุณอยากเอาคะแนนเนี่ยนะวันนี้ประชาชนเขาก็จ้องดูคุณอยู่เอาผมพูดให้ฟัง แต่ถ้าคุณทำเพื่อประเทศคุณจับมือพรรคเพื่อไทยป่านนี้คุณเอาเรื่องเขากระโดงเอาอะไรและเดินหน้าเอาไอ้พวกที่แม่งโกงกินประเทศเอาออกให้หมดดิ เอาแม่งให้มาเลยเป็นคดีให้หมด อะไรมันจะเหลือวะ
อืม
อนาคตประเทศไทยจะได้ไม่มีไอ้พวกขี้โกงไอ้เหี้ยแม้กระทั่งอะไรวันนี้เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรสี่หมื่นกว่าล้านเนี่ยชิโนไทยเนี่ย ชิโนไทยนะอะไรอ่ะชิโนไทยนะภูมิใจไทยไง วันนี้ยังไม่มีการเซ็นตรวจรับเลยเนี่ย เป็นไง
น้ำรั่วอยู่เนี่ย
รั่วแม่งอยู่นั่นนะไอ้ตรงนู้นชิบหายตรงนี้พังไอ้นี่มาไอ้นี่พัง คุณก็ดูเอาก็แล้วกันนะว่าสมัยไหนแล้วใครล่ะครับ
เออ
มาพรรคเพื่อไทยมีทุจริตไหม อ่างวดนี้มีไหมไม่มีเรื่องทุจริต มีเรื่องผิดพลาดแค่คำพูดเรื่องทุจริตไม่มีรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ครับ
มีแต่ให้พี่น้องประชาชนทำไมให้พี่น้องประชาชนจะตายห่ากันหรือไง โครงการให้เงินพี่น้องประชาชนเป็นไง แล้ววันนี้คนจะมาทวงเงินหมื่นคุณทวงกับใครอ่ะคุณก็ไปทวงที่ศาลดิครับ ก็ศาลอยาก ศาลนั้นสั่งไปแล้วอ่ะอยู่ปฏิบัติหน้าที่แล้วทำไงก็เอาพรรคเพื่อไทยมาเป็นต่อแล้วเป็นต่อได้โครงการนำต่อ ก็เท่านั้นเอง และปีหน้าเดี๋ยวจะยุบสภาสี่เดือนห้าเดือนยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่ก็ว่ากันใหม่ งานนี้สนุกฮะ
ครับ
ผมบอกให้แล้วงานนี้ไม่ธรรมดาครับ ผมบอกอะ ไม่ธรรมดาเลยละยิ่งกว่าของไอ้นั่นอีกนักร้องดังเลยละ
เออ
งานนี้สนุก แล้วก็จะเราจะได้เป็นกระบอกเสียงกันแบบมันๆหน่อย แล้วจะเรื่องอีกอย่างนะบ่อนการพนันตอนนี้เป็นไงฮะโดนจับเละเทะเลยไอ้เสี่ยอำนวยโดนแล้ว แดกก๋วยเตี๋ยวอยู่โดนล็อก และแต่ถ้าไอ้พวกนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่บ่อนการพนันทั่วเมืองนะยาเสพติดมาอีกนะ กัญชามาอีกคุณเอากันไหมล่ะ
เออ
ถ้าจะให้ชิบหายกว่านี้ก็เอาดิ ก็ดูเอากันแล้วกันนี่เรากำลังปราบได้หลายอย่างคอลเซ็นเตอร์เอาอีกไหมล่ะเอาอีกเดี๋ยวมีคอลเซ็นเตอร์มาอีก
เออ
ขนาดตอนนี้เป็นไงไอ้ทางภาคเหนือเชียงรายอ่ะ ของอะไรนะ ไอ้ไอ้บ่อนใหญ่อ่ะโดนถล่มไปแล้วแม่งหนีจะเข้าเขมร เห็นไหมหนีจะขนของเข้าเขมรต่อ แสดงว่าเขมรมันมีอะไรที่รู้กันแล้วมันบอกเดี๋ยวมันก็เปิดได้ต่อคอลเซ็นเตอร์ถ้าเอาไอ้พรรคนี้เข้ามาเอาไอ้นี่มาเป็นนะเดี๋ยวคอลเซ็นเตอร์เราก็เคลียร์เกลี้ยเสียเอาละผมจะบอกว่าผมจะพูดตรงๆนะคุยนะครับอย่างนี้ ให้คุยแม่งเลยฮะ มึงยังไม่เจอยังมึงยังไม่เจอคนไทยที่เขาไม่เอาพวกมึงจริงๆเดี๋ยวมึงจะเจอแน่ของแท้ไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยถ้าเอาไอ้เหี้ยฮุนเซนก็มาแล้วก็มานั่งเปิดกันเถอะนะก็ให้คุยแม่งเลยไอ้เหี้ยฮุนเซนเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้คนหูคุยไอ้เหี้ย
คือทำกรณีเนี่ย
คอยดู
ธนาคาร
การเมืองอนาคตเรามองไม่ออกแล้วครับ <coughs> ปัจจุบันนี้เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวดูอนาคตนะ คิดผิดคิดจนตัวตายนะตัดสินใจผิดคิดจนตัวตาย
ครับ
<coughs> ผมบอกให้ <coughs> ใครที่หวังบอกว่าพรรคเพื่อไทยกับ พรรคประชาชนจะเป็นรัฐบาลร่วมกันในอนาคตมันมีโอกาสเป็นไปได้หมด
อืม
เพียงแต่ว่าจุดมาแก้จุดกันที่ไม่ลงตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ให้ลงตัวเท่านั้นแล้วเป็นแล้วยาวประเทศเจริญเดิน